ค่ะ
เย้ อันนี้นะคะ ตามแบบ นี่นะคะที่เราซื้อมาแบบเป็นแบบนี้นะคะ แต่สุดท้ายนะคะ คือพื้นที่บ้านเราไม่พอนะคะ มันก็เลยต้องกลายเป็นแบบนี้
เพราะว่าพี่กาแบบ ปลาปลาพริกปุ๊บปุ๊บปุ๊บปลาปลาพริกปุ๊บปุ๊บ
คือแม่ก็ต้องเปลี่ยนแบบนะคะ ให้มันเป็นแบบนี้นะคะ Happy Birthday ค่ะ
Happy birthday to you
คือตอนแรกก็คือคิดว่าจะรีบลงมานะคะ เพื่อจะแบบรีบๆทำแต่สุดท้ายนะคะเขาก็
เมื่อกี้เพลงนอนอยู่อ่ะเมื่อกี้เพลงก็ลงมาแล้วแม่
ตื่น เขาก็ตื่นไงคะ เขาก็ตื่นลงมาป่วนเลยค่ะ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้กว่าจะทำเสร็จนะคะ
Happy birthday
คุณแม่ก็ต้องเปลี่ยนแบบเล็กน้อยนะคะ ให้มันเป็นแบบนี้ Happy Birthday ตัววายนะคะ ขึ้นไปอยู่บนดูน <laughs> โอ้โหวันนี้มีเพื่อนๆมาเต็มเลย
สวัสดีค่ะ
มาฉลอง Happy Birthday เหรอคะ
ค่ะ
วันเกิดใครคะ
เกิดเหตุค่ะ
กี่ขวบแล้วคะ
เดี๋ยวขวบ
3 ขวบแล้ว
เดี๋ยวให้ตัวอยู่ได้ที่กลัวบ้าง
เดี๋ยวเราไปซื้อเค้กกันดีกว่าเนาะ Happy Birthday โอ้นางฟ้ามาแล้วเหรอคะ
สวย
นางฟ้ามาแล้วเหรอคะ โอ้โหไหนหมุนตัวให้ดูหน่อยสิคะหมุนตัววันนี้เป็นเบลเหรอคะ เจ้าหญิงเบลเหรอคะ ไหนลองเล่าเจ้าหญิงเบลซิเป็นยังไงบ้าง นิทานเจ้าหญิงเบลเป็นยังไงบ้างคะ
เข้ามาอยู่
พ่อมันไปโดนจับใช่ไหม แล้วเบลก็ไปช่วยพ่อใช่ไหมคะ โอ้โห เจ้าหญิงเบลวันนี้3 ขวบแล้วใช่ไหมคะไหนหมุนตัวให้คุณแม่ดูหน่อยสิคะ ว้าว สวยมากเลย ชุดสวยมากเลย ชอบไหมคะ ชุดนี้ เจ้าหญิงเบลลอง Happy Birthday ให้ฟังหน่อยสิคะ
Happy birthday
Day to you เดี๋ยวเราไปซื้อเค้กแล้ววันนี้คุณแม่จะพาไปถ่ายรูปกับรถม้านะคะ แล้วให้คุณพ่อซื้อของขวัญให้ใช่ไหมคะ Happy Birthday Happy Birthday ไหนชี้ให้ดูสิคะว่ามี Peppa Pig อะไรบ้าง ไหน วันนี้ใส่ชุด Peppa Pig ไหมคะ ไหนใส่หัวให้ดูหน่อยสิ ไปใส่หัวให้ดูหน่อยสิ ว้าว ไหน Peppa Pig พาชมลูกโป่ง Happy Birthday หน่อยค่ะ มีอะไรบ้างคะ
บอก ABC ค่ะ
ABC เหรอคะ
แอมีกร่
นี
อบ
Happy Birthday
แล้วก็มีบาบาผี
มี Peppa Pig ด้วยเหรอคะ มี Peppa Pig พี่กับน้องเหรอคะ ใครเป็นพี่ใครเป็นน้อง อันนั้นคือใครคะ
พี่
พี่ แล้วนี้ใครคะ
น้องค่ะ
น้องเหรอคะ แล้วมี Daddy Pig กับแม่ Mommy Pig ปะคะ
แม่มีค่ะมีแต่เค้ก
อ๋อมีแต่เค้กเหรอคะ
ค่ะนี่ค่ะ
วันนี้กี่ขวบแล้วคะ
ใช้อยู่ขวบค่ะ
กี่ขวบนะ
2 ขวบ
3แล้วค่ะ 3 years
ใช่ค่ะ
3 ขวบแล้วค่ะหนู 3 ขวบแล้ว
สามขวบแล้วค่ะ ไม่อยู่ตา
อ๋อ แล้วเปปป้าพิกเขาร้องไง
เดี๋ยวไปทางวีตรงนู้นกันละค่ะแล้วก็มีหูตาเนี่ยผูก
<laughs> ค่ะ
ทางเกลือตรงนั้นหรอกค่ะ
เดี๋ยวตอนเย็นเราจะไป วันนี้เดี๋ยวเราจะไปซื้อเค้กใช่ไหมคะ วันนี้อยากได้เค้กแบบไหนคะ
ค่ะ เค้กไม่เดี๋ยวคนค่ะ
ไม้ยูนิคอร์นเหรอคะ
ทางวีข้างบนเลยค่ะนี่
อ๋อ นี่ลูกโป่งนะคะ
พี่เมย์แต่ถ้าหนูอะค่ะ ไม่ใช่หนู
ตอนนี้นะคะลูกโป่งก็แตกไปหลายลูกแล้วนะคะ
แต่
ตั้งแต่เช้าคุณแม่ทำให้ <laughs>
ค่ะ ชอนอยู่ตรงนั้นนะคะ
โอเค
อยู่ตรงนี้
เดี๋ยววันนี้คุณแม่ก็จะพาเอ็มเพชรไปซื้อเค้กนะคะ
ถ้าหนูจะไปใส่กระเป๋า
ไปซื้อเค้กยังไงดีคะ อ๋อ ใส่กระเป๋าเปปป้าพิกด้วยเหรอ อ่ะ โอเค โอเค เราไปซื้อเค้กก่อนนะคะ บ๊ายบายก่อน มาบ๊ายบายกล้องก่อนเร็ว
ป้าป้า
บ๊ายบาย เอ็มเพชรไปซื้อเค้กก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเรามาเป่าเค้กกันค่ะ คอปเตอร์ เอาแบบไหนลูก
แบบนี้
เอาแบบไหนคะ อยากได้เค้กแบบไหน อุ้ยมีเค้กผู้หญิงด้วยนะ เจ้าหญิงด้วยนะ
ฮะ
อ่ะ ข้างบนอ่ะ
เราไม่เห็นอ่ะ
นู่นมีเค้กเจ้าหญิงด้วยข้างบน
ฮะเราไม่เห็น
และที่สีขาวๆนี่เป็นเค้กอะไรคะ
อยากกินเค้กตรงนี้
หนูอยากได้แบบไหน
กินเค้กอย่างเงี้ยแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้
มีหลายแบบเลย
อยากได้แบบนี้ แบบนี้
เดี๋ยวแม่ถามพี่อ้อย เค้กสีขาวนี่คืออะไรคะ
เค้กนมสดค่ะ
เท่าไหร่เอ่ย
อาจารย์นี้อะไรได้สีนี้
ปอนละ 200 ค่ะ
อันนี้คือปอนด์หรือ2 ปอนด์
ปอนด์หนึ่ง
ปอนด์หนึ่ง แล้วเจ้าหญิงอะคะเป็นเค้กอะไร
แล้วก็อะไร
วานิลาจ้ะ
วานิลาเท่าไหร่
น้องไม่เห็นอ่ะ
200ค่ะ
200 หนูอยากได้แบบไหน
แบบนี้แบบนี้
แบบนี้คืออันไหนคะ
นี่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 
ชี้ อันนี้เหรอ นี่มันมีเจ้าหญิงด้วยนะข้างบน อันนี้เท่าไหร่พี่
เราไม่เห็นนะแม่เราไม่เห็นอ่ะ
120ค่ะ
แล้วอุ้มดูนะแล้วลองอุ้มเค้กอ่ะ
อ๋อ เอาให้ยาอมให้ยาอม แล้วอันนู้นนมสดปะคะ ไม่ใช่ วานิลา
วานิลาจ้ะ
อันนี้คือนมสดอันเดียว
เอ็มเพสเราจะเอาไหน ไม่เอาอันไหน อันไหน อ๋ออันนี้เอาอันนี้
เปลี่ยนละ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวแม่ดูให้ว่าเอาไหนมั่ง
อ่ะ
หนูอยากได้อะไรลูก อืมเนี่ยโต๊ะเครื่องแป้งเหรอ เนี่ยโต๊ะเครื่องแป้งใช่ปะอันเดียวกันปะหรือไม่ใช่ อันเดียวกันปะ
เครื่องแป้ง จะมี3 ไซส์ค่ะ
อันเดียวกัน
จะมีไซส์นี้390
อ๋อ ไม่ที่กับพื้นนะคะ
ถ้าไซส์นั้นจะเป็น600ไอ้
อันเนี้ยเหรอคะ
1150
อ๋อมันใหญ่
แล้วก็มี ไซส์นี้490
ไซส์นี้มันคือขนาดไหนอะ
490ก็จะไซส์นี้64 cm
ประมาณไหนอะ
แม่ดู ดูดิไอ้ที่แต่งหน้าเต็มมากของแม่เนี่ย แต่งหน้าเต็มมาก
64 cm
และอันนี้คือไซส์ไหนคะเนี่ย
ไหน
แม่ไม่ได้นอนเลย
64 cm
ไซส์เดียวกันใช่ป่ะคะ
64
แล้วอันนี้มีป่ะคะแบบเนี้ย
เนี่ย น่าจะเตี้ยกว่านิดหน่อยนึง อันนี้มัน จากนี่ถึงตรงเนี้ยเนี่ยน่าจะเป็นใกล้เคียงกันเนี้ยค่ะ
แล้วสีชมพูมีป่ะคะ เหมือนกันไหม นี่มันเป็นสีฟ้า
อันนี้ไม่ใช่สีชมพูใช่อันนี้เป็นสีนี้
อะไรนะ
สีชมพูจะเป็นไซส์นี้ไซส์เล็ก อันนี้390
มันคนละแบบอะอยากแบบได้เป็นแบบ เจ้าหญิง
ก็เป็นแบบนี้เลยจะมีคาถา จะมีหมวกเปิดกระจกได้ อยากได้แค่ประมาณ
แบบนี้ไม่มีเลยใช่ไหมพี่ ขอบคุณค่ะคุณป้าย่างขอบคุณค่ะสวยๆ จ่ายตังค์
ขอเรื่อง
อ่ะของขวัญวันเกิดขอบคุณค่ะย่าง
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าโทรศัพท์
รอด้วยค่ะรอคุณแม่ด้วยค่ะ
พอหยุดปุ๊บมันก็ตัดไป
ไอ้หนูหนักหนักหนัก
ต้องเริ่มใหม่
ค่ะ
เจ้าหญิงกระโปรงสีชมพูเข้าไปดูแล้วเข้าไปดูเข้าไปดูเข้าไปดู โอ้โห เจ้าหญิงสีชมพู Happy birthday
ตัวแดง
Empress
N K
E
E
M
N H
P
P
R
R
E
A
double S.
W S
Happy birthday น้อง Empress
R ใช้ว่าจะนางแพ้
สวยมากเลยสีชมพูอ่ะ ชอบไหมคะ
ชอบได้
เอาเป็นตัวย่อได้ไหมคะ HBD ได้ไหม
ได้ค่ะ ได้เลย
อีพอเตอร์
เป็นน้องเอ็มเพภาษาไทยได้ปะคะ น้องเอ็ม
เพชร
เอ็มเพรส
เพชร E R N C
รอเรือ
รอลิง
รอเรือแล้วก็พอเสือ
โอ้โห
Happy birthday น้องเอ็มเพรสนะคะ เป็นเจ้าหญิง ชอบไหมคะ สวัสดีค่ะ เจ้าหญิงเบล โอ้โห นี่เจ้าหญิงเบลพร้อมที่จะแต่งหน้าหรือยังคะ
ขอไม่ได้
เดี๋ยวคุณแม่ให้เอาสีอะไรคะ
แก
เอาสีไหน เดี๋ยวแม่หยิบให้ เดี๋ยวแม่หยิบให้
ยาสีนี้ก็ไอโอดโล
ได้ นั่งลงไปค่ะ นั่งลงเก้าอี้ลงไปนะคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวแม่ให้ เอาที่ทาตาก่อนอันดับแรก
มีไหม
อ่ะ ที่ทาตา แล้วก็ เอารูปอะไรดีคะ
ค่ะ
อันนี้ดีกว่าเนาะ สีส้มเนาะ orange
ออลิง
orange ส้มโอเค อ่ะ หมุนซิ นั่งลงไป นั่งลงไป นี่ค่ะ อ่ะ ทาบนนี้
อันนี้ค่ะ
นี่ค่ะ ทานี้ก่อนค่ะ นั่งลงไปค่ะ นั่งลงไป
ใช่ค่ะได้ไง
ทาเลยค่ะ อยากทาตรงไหนก็ทา โอ้โห โอ้โห <laughs>
เรื่องของอาหาร
วันนี้เจ้าหญิงเบล จะแต่งหน้าเหรอคะ
อาชู
ฮะ นี่มาเอามาทางนี้ดีกว่า เอามาทางนี้ดีกว่า โอเค หันมาทางนี้
ชื่อ
อืม
ค่ะ
ชอบไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้แต่งตาด้วยยังแต่งตาหรือยัง
ย่าเก่งไม่ใช่ว่าเก่ง
แล้วแต่งตรงไหนคะไหนแต่งตรงไหน
เก็บ
หืม
ตมค่ะตามค่ะ
หืม
ตามมา
อืมหลับตาสิหลับตาสิ
ไม่ใช่ว่า
เดี๋ยวคุณแม่ทำให้ไหม
ว่า
ว้าวพอแต่งหน้าเสร็จใช่ไหมคะไหนดูซิดูหน้าซิแต่งหน้าเสร็จแล้ว แต่งหน้าเสร็จแล้วส่องกระจกสิคะโอ้แล้วก็มีอะไรเนี่ย มีถุงมือด้วยเหรอคะ
แม่คือมาท่าตัก
อ๋อมีถุงมือแล้วมีอะไรอีกมีถุงมือแล้วมีอะไรอีกออกมาก็ดูหยิบออกมาดูก่อน มีถุงมือ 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 แล้วมีอะไรอีกคะ ใส่เป็นไหม
เป็นดุ
<laughs> ใส่เป็นเหรอคะ ใส่เป็นไหม
ครับ
เดี๋ยวคุณแม่ทำให้เดี๋ยวคุณแม่ทำให้ มีถุงมือแล้วมีอะไรอีกคะ
บอก
อ๋ออันนี้มีคาถาด้วยเหรอคะ
ยังไม่ดี
ฮะไหนแม่ขอดูหน่อย
โ
โอ้โหมีสร้อยมีมงกุฎมีทุกอย่างเลยแล้วส่องกระจกเข้าไปซิสวยหรือยัง
สวย
สวยแล้วโหทาหน้าด้วยโอ้โห เจ้าหญิงเบลคะตอนนี้นั่งลงค่ะเดี๋ยวใส่นมมงกุฎให้นะคะ ใส่มงกุฎให้พร้อมยัง
มาแล้ว
มาแล้วว้าวเจ้าหญิงเบลใส่มงกุฎแล้วค่ะ
ยอดเยี่ยม
ยอดเยี่ยมเว้ยไหนหันหมุนให้ดูสิ หมุนตัวโอ้โห หันมาให้แม่ดูสิ
ยุ
ลืม
เดี๋ยวคัดเด็ดแก
โอเคค่ะ
แกะให้หนู
เดี๋ยวแกะให้ค่ะรอก่อน เจ้าหญิงเบลมาแล้วค่ะไหนดูซิไหนดูซิไหนไปนั่งรถม้าเร็วๆเอ้ยนั่งรถเก๋งป่ะเดี๋ยวจะพาไปนั่งรถเก๋งค่ะ ไปเร็ว เดี๋ยวเราพาไปนั่งรถเก๋ง ไหนเพ bye bye สิเอ็มเพ bye bye เจ้าหญิงลงเจ้าหญิงลงเจ้าหญิงไปเล่นสนามเด็กเล่น เดินไปเล่นสนามเด็กเล่น ไปนั่งชิงช้าไปนั่งชิงช้า นั่งเลย ฝั่งนู้น
โกงกันใช้บ้าน ได้สองสิบเอ้าเจอปุ้งปุ้ง
ยิ้มก่อนเลย ดีว่ะ
อาจจะเบอร์1 2 3 4 5 6
ชีชูชาด้วย ชีชู ชา ชีชูชาเร็วๆหมุนตัวด้วยหมุนตัว
เดชู
วันนี้วันเกิดใครคะ โอ้วันเกิดเอ็มเพสเหรอคะ โอ้โหมีเพื่อนๆเจ้าหญิงมาเยอะแยะเลยมา Happy Birthday เอ็มเพสเหรอคะปีนี้ กี่ขวบคะ
ทั้งความที่ชิคาควีฟา แฮ ค่ะ
3 ขวบใช่ไหมคะโอ้โหเดี๋ยวไหนดูซิว่ามีอะไรมาบ้างโหเพื่อนๆเจ้าหญิงเยอะไปหมดเลย
ช่างครัวใช่ค่ะ เอปินเดียน ไม่ใช่อาเลียนนี่อาเลียน
อ๋อเอเรียอยู่ตรงนี้
แล้วผมยาอยู่ตรงนี้
ราพันเซล
เชอยู่ตรงนี้
โอ้เจ้าหญิง พร้อมที่จะเป่าเค้กหรือยังคะ
พร้อมเลยค่ะ
พร้อมแล้วค่ะรอนะคะเดี๋ยวคุณแม่เอาเค้กให้นะคะ พร้อมยังคะ
Happy birthday to
Day to
you.
you
Happy birthday
Happy birthday to you.
to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
โอ้โห ตบมือก่อนเดี๋ยว
อย่าตุ๊กตาเยอะๆแก้มเลอะ
แกะของขวัญค่ะ นี่ของขวัญ โอ้แกะไงเนี่ย แกะไงเนี่ยเดี๋ยวแม่ช่วยแกะค่ะ เป็นอะไรเนี่ยวันนี้ของขวัญวันเกิดหนูเป็นอะไรคะ
เป็นที่แต่งหน้าค่ะ
เป็นแต่งหน้าเหรอคะ ชอบไหมอ่ะ
ชอบตา
เดี๋ยวแม่ช่วยแกะนะคะ
ค่ะเก็บมา
นี่แกะตรงนี้แกะตรงนี้ พร้อมยัง ว้า
ว้าว
ว เป็นอะไรเนี่ยโอ้โหเจ้าหญิงดูสิ
เพชรชุดดอกอ่ะ เดี๋ยวดูนะ
สวยไหม เป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ เดี๋ยวคุณพ่อถอดให้ ให้คุณพ่อถ่ายให้ ในผมนะคะทาปากด้วยค่ะ ทาปากเอาหวีผม หวีผมนะคะ หวีผม
แหละ
หวีผมแล้วก็ทาปากด้วยค่ะทาปากยังคะ
อย่าง
ยังเหรอคะ
นี่ที่เธอบอกอ่ะ
ใช่ที่ทาปากทาซิทาซิ ชอบไหมคะของขวัญวันเกิดค่ะเพชรหันมาสิ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กระติกให้ นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้เริ่มก่อนละ ถ้าใครชอบคลิปนี้เริ่มก่อนละกดแชร์ของทางพวกเรานะคะบ๊ายบายอีกครั้งคลิปกันมากับพวกเราอีกค่ะ